ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเข้ามาประสานงานประสานข้อมูลนะคะกับสำนักงานพื้นที่กับทางฝ่ายปกครองนะคะกับอปทนะคะเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลในพื้นที่นะคะหลังจากนั้นจะมีการประชุมชี้แจงข้อเท็จจริง ลักษณะงานของการเดินสำรวจให้เจ้าของที่ดินได้ทราบนะคะว่าลักษณะงานเราเป็นอย่างไรต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะการเตรียมดินทำอย่างไรนะคะการเตรียมเอกสารทำอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็อีกประการสำคัญก็คือแนะนำเจ้าหน้าที่ให้กับ ประชาชนได้รู้นะคะว่าเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาดำเนินการในพื้นที่เนี้ยเป็นใครนะคะแล้วก็ จะเป็นครั้งแรกที่เจ้าของที่ดินจะได้พบกับช่างเดินสำรวจนะคะแล้วก็เราก็จะได้มีโอกาสได้แนะนำงานนะคะแล้วก็ชี้แจงเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินสำรวจนะคะ ในการเดินสำรวจเนี้ยจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าธรรมเนียมการออกโฉนดนะคะจำนวน 50 บาทในที่ไม่เกิน 20 ไร่นะคะส่วนที่เกิน 20 ไร่นะคิดไร่ละ 2 บาทนะคะเศษของไร่คิดเป็น 1 ไร่นะคะแล้วก็มีค่าเหมาจ่ายหลักเขตนะคะจำนวน 60 บาทนะคะก็คือหมายความว่าท่านจะใช้กี่หลักท่านก็จ่าย 60 บาทนะคะในส่วนค่าธรรมเนียมตรงนี้นะคะศูนย์ในการเดินสำรวจเราจะยังไม่เก็บนะคะเราจะตีค้างชำระไว้ที่หลังโฉนดที่ดินนะคะเมื่อไหร่ที่ท่านรับโฉนดที่ดินไปแล้วท่านไปติดต่อประสานงานกับสำนักงานที่ดินพื้นที่นะคะเขาก็จะเก็บค่าธรรมเนียมตรงนี้แล้วก็ออกใบเสร็จให้ท่านตามระเบียบวิธีการต่อไปหลังจากที่เราได้ประชุมประชาสัมพันธ์แนะนำเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีการนัดหมายนะคะ นัดหมายวันทำการรังวัดนะคะช่างก็จะ นัดหมายเจ้าของที่ดินนะคะตอนเช้าก็จะมีการจ่ายหลักเขตนะคะจ่ายหลักเขตเจ้าของที่ดินก็มีหน้าที่นะคะจะต้องมานำชี้แนวเขตที่ดินของตนเองนะคะว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ในการรังวัดเนี่ยก็จะมีตัวแทนของ ทางฝ่ายปกครองนะคะก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ในอำเภอมอบหมายนะคะมาเป็นพยานร่วมในการรังวัดนะคะแล้วก็จะมีตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่จะเข้ามาร่วมในการดูแลเรื่องเกี่ยวกับ การระวังชี้แนวเขตเรื่องเกี่ยวกับแนวเขตที่สาธารณะต่างๆนะคะหลังจากที่นำช่างรังวัด นะคะช่างรังวัดไปตามจุดต่างๆเสร็จปุ๊บนะคะ ข้างเคียงก็มีหน้าที่ต้องมาดูด้วยนะคะว่าเขาปักหลักตรงไหนอะไรยังไงนะคะเมื่อตกลงแนวเขตกันได้แล้วก็ถึงจะทำการปักหลักนะคะปักหลักแล้วก็ หลังจากทำการรังวัดเสร็จก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งเข้ามานะคะก็จะเป็นช่างโยงยึดนะคะช่างโยงก็จะเข้ามาเพื่อที่จะส่องขึ้นรูปแปลงนะคะเพื่อให้ได้รูปแผนที่นะคะแล้วก็จะมารับสัญญาณนะคะรับสัญญาณดาวเทียมเนื่องจากว่างานของเราเนี่ยงานรังวัดแบบชั้นหนึ่งนะคะที่ใช้ระบบดาวเทียม RTK GNSS Network นะคะเข้ามาใช้ตรงนี้ซึ่งจะมีความชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องของหลักเขตและมีมาตรฐานเป็นสากลนะคะหลังจากที่ช่างโยงเข้ามาทำการโยงยึดหลักเขตก็ จะมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งเข้ามาดำเนินการก็คือเจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์นะคะเจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์ตรงนี้ก็จะมีหน้าที่ในการ จัดการเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะคะการลงชื่อในแบบฟอร์มต่างๆของกรมที่ดินการระวังชี้แนวเขตนะคะก็เป็นเรื่องเอกสารต่างๆเจ้าของที่ดินก็จะได้พบกับเจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์นะคะหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนกระบวนการของในพื้นที่นะคะ ก็จะมีการประกาศแจกโฉนดที่ดินนะคะ เป็นเวลา 30 วันนะคะ หลังจากที่ประกาศครบประกาศแล้วนะคะ ไม่มีผู้ใดคัดค้านนะคะ เราก็จะดำเนินการพิจารณาออกโฉนดที่ดินให้กับเจ้าของที่ดินต่อไปนะคะ